เฮ้ยแรดเท้ามาอีกแล้วแรดเท้า แรดเท้ามาอีกแล้วแรดเท้า reroll เท่ากับนะครับ คุณดูตอนนี้ไปเที่ยวเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ทุกคนเป็นเมืองหนู ทุกคนชอบเมืองหนู ไม่เล่นอย่างอื่นกันเลย วิ่งไปแรดทาวกันหมดแรดทาวคืออะไรแรดทาวคือตั้งแต่ด่านสองเป็นขึ้นเป็นต้นไปครับสองสามสี่ห้าในหนึ่งราวไอไอพวกนี้จะเรียกจะเรียกว่าราวใช่ไหมเนี่ยอันนี้เรียก stage ใช่ไหมตอนนี้เราอยู่ stage หนึ่ง round สอง stage หนึ่ง round สาม stage หนึ่ง round สี่เออก็ตั้งแต่ stage สองขึ้นไป stage สองสามสี่ห้าภายในหนึ่งราวมันจะมันจะติดแรดทาวซึ่งแรดทาวคืออะไรแรดทาวคือมันทำให้ติดติด trail ด้านข้างที่เรากำลังจะที่เราเล่นอยู่ shop มันจะติด trail ด้านข้างที่เราเล่นอยู่ อันนี้เป็นอะไรเป็นน้ำแข็ง น้ำแข็งบอกว่าถ้าเลือดต่ำกว่า สามสิบ มันคือลีซันด้า น้ำแข็งอะน้ำแข็งมันจะเก่งยังไง น้ำแข็งกับโลกมันจะเก่งยังไงวะ ไม่เห็นภาพอะไร เอ้ย มันเล่น roll ไม่ได้ <laughs> ผม roll ไม่เก่งจ้าบ component buffet อันนี้ อันนี้อันนี้อะไร โอเค ผมแล้วผมจะ roll อะไร ผมรู้แล้ว ผมรู้แล้ว แล้วติดแรดทาวมึงโดนกูนะ มึงโดนบิววอเตอร์ reroll นะ ไอ้สัตว์
Nakama.
Richman Shop ผู้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน จะเติมเกม LOL ก็ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ได้ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมผ่านเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระสูงสุดถึง สิบ เดือน หรือช่องทาง Line Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้านะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น Roblox Riot Steam GrabFood Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop อันนี้ TF TF บูบับอืม มีอะไรเข้ากันบ้างนะไม่มีผมลง ผมลงอีลาอีไปเลยเผื่อติดแรดทาวสามดาวแม่งเลยสัสเนี่ยเราไปบิววอเตอร์ reroll อืม ไม่ติดนะแรดทาวไม่ติดนะแรดทาวคือโดนผมนะอ่าผมลงแค่นี้ผมลงแค่เนี้ยเนี่ยบาชั่นอินโวกอีกเท่าอ่ะมึงมึงหามาให้กูหาอีลาวกับหา TF มาให้กูไอแรดทาวสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ามาสิบบาทได้มิโลเราไม่เล่นเนาะถ้าเราจะเล่น TF มาโบแรดทาวยังวะพี่เขายังวะเนี่ยพื้นน้ำแข็ง อันนี้มันเหมือนลีซันด้ามันคือลีซันด้าเออก็ครั้งแรกที่เลือดต่ำกว่า สามสิบ จะแช่ตัวเอง แล้วก็ฮิวกลับขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ตาม max เลือดเป็นเวลาสองวิเชี่ยผมบีบแคบจัด trail ข้างเห็นปะอีกเท่าบัตชั่นอินโวกบิววอเตอร์ TF แบบห้าตัวได้ปะเอาเหมือนวันนั้นอะวันที่เล่นแรดทาวครั้งแรกอะเวลหกเชนสามตัวเยี่ยวันนั้นเล่นแรดทาวครั้งแรกแม่งอึ้งจัดแบบเวลหกเชนสามตัวคืออะไรวะนะโอกาสมันติดสองครั้งต่อหนึ่งด่านมันจะมีด่านไหนที่ไม่ติดเลยหรือเปล่า เอ่อฮะมันติดครั้งเดียวไม่ใช่เหรอวันนะครับเนี่ยเมื่อเริ่มด่านสอง Lucky Shop จะ random one per stage วันครับวันอ่านี่ไงผมได้บูบัฟจูเกาละกูเล่นแบบ Teemo เลยอะบูบัฟจูเกากันเบสไม่ก็จะเนี่ยมันเขียน once จะ random one per stage แล้วก็คือจะจะอ้างอิงจาก trail อ้างอิงจาก trail ด้านข้างที่คุณเปิดอยู่ยังอีกแกเราได้แล้วเราได้แล้ว trail กูน้อยมากเพื่อน Ixtal เราจะไม่เล่นนะครับเอ้ยโอ้แล้ว roll แบบไม่มีไอ้นี่อีกแล้วไม่มีของช่วย roll อะพวกคุณก็รู้ว่าผมเก่งแค่ไหน การ roll แบบไม่มีของช่วย roll อะแตกเสมอผมจะพยายามเต็มที่จับทุกคนขาดหมวกม่วง เอ่อ ไม่ผมจะเล่นเป็นแบบนั้นเลย พวกตัว reroll อะบูจูใจ ไม่ก็บูจู บูจูกันเบสหมวกม่วงเคยเล่นแล้วอะไม่ค่อยเก่งอะไร ยังไม่เคยเล่นบูบับ ติดแล้วและเท้า TF สองดาวอย่างน้อย สวย สวย สวยโลน สวยโลน อันนี้สวยโลน TF สองดาวอย่างน้อยจับ เหมาครับ นี่ของช่วย roll ใช่เนี่ยแหละคือของช่วย roll เรา จริงๆดีกว่านั้นควรได้อีลาวนะ แบบอีลาวสามดาวไปเลย อีลาวสามแบบไปกี้ช็อปเมื่อกี้ที่สุดต้องเป็นอีลาวสาม TF สองอันนี้มันเหลือมานะเท่าไหร่หกสิบเจ้ามือมาปาไพ่แล้วครับ เหมาครับ เออนี่ตลกดีว่ะผมเหมา shop ครับ <laughs> มีกี่ตัวไม่รู้แต่ผมเหมา shop ผมเหมาหมดเลย มีใครเล่นแบบเราวะน็อกซัดชูริมาอิกซ์เทลโอ้พื้นน้ำแข็งแม่งอยู่ติดกันเลย วอยไอโอเนีย เดมาเซีย บิวเตอร์โอเค ไม่มีใครเล่นแบบเรา อืม อันนี้ปะอยากได้กันเบส ไม่ได้กันเบสน้ำตา โอเคได้แล้วกันเบส อันนี้ได้ Adaptive Hem หรือไม่ก็ Redemption กับ เอ่อ Dragon Claw ไม่ก็เสื้อ Ionic Spark something like that ผมต้องการตัวแท้งครับไอ้อันนี้ข้อดี ผมเห็นข้อดีบูบับอันนี้แล้วนะ ถ้า cast แรกมันฆ่าได้สองตัว ตึงมากเลย ได้ mana คืนมาขายเกฟปะจริงเกฟไม่เล่นเรา เอ็ม เอฟ มาแทนได้ ไม่ซื้อกาเลโอเหรอ อืม ไม่ มีสเวนแล้วไง เจ้าสเวนกับอีลาว เราต้อง เราต้องอันเนี้ย เราต้องอันนี้ครับ เพิ่ม เดี๋ยวรีบขึ้นเวลไป roll ข้างหน้าผมจะเป็นอีลาวสเวนป๊อปปี้ ไม่ก็อีลาว แต่ป๊อปปี้น่าจะช้าไปแล้ว ก็เป็นอีลาวสเวนเนโกะ แล้วเดี๋ยวสเวนจะไปชนกับอ่ามิดฟอร์จูนอีกที ช่วง late ช่วง late game เราจะ drop TF เอ้ยเราจะ drop เกฟเกฟเราจะไม่ roll หา key หลักจะอยู่ที่ สาม ตัวนี้ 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 แล้วก็ตัวนี้เซนนั้นน่าจะหกได้แล้วนะ แล้วก็ roll โลโลเวลหก รอบในติด meta มากจากที่ลงมา ก็กันเนอร์เฟก็เล่นได้ เอ่อ ซิลโก้ก็เล่นได้ เนียร่าก็เล่นได้ มีเฮียซาย่าเนี่ยกากอยู่ตอนนี้ ผมยังไม่เคยเห็นใครเล่นซาย่าแล้ว top four เลย มอเตอร์ไคก็ได้ ได้หมดอะ ป่าไพ่ เฮ้ย แล้วถ้าเหลือ เฮ้ย เออ คนดูแล้วเหลือคนเดียว TF TF มันปาปาไพ่สองอันใส่ตัวละครเดียวกันหรือหรืออะไรวะ เออว่ะ TF ทำทำงานยังไงอะคือ TF มันไม่เหมือน multicaster คนอื่นอะอย่างทาริยาสมมติเหลือตัวเดียวใช่ปะมันก็จะปึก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 ตัวเดียวปึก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 ตัวเดียวสองรอบอะปึกปึก แต่ TF ไม่รู้อะมันจะปาลมครับ มันไม่ควรมันไม่ควรปาลมดิสัตว์ มันควรจะปาอัดตัวเดียวกันอะเนี่ยคุณดูนะ เห็นนะ มันจะปาคนละตัวเนี่ย ปึ้งคนละตัวก็ระเบิดตู้มเป็นไง แต่ตอนเหลือตัวเดียวเมื่อกี้ดูไม่ออกอะ เนี่ยเห็นไหมมันจะปาสองไพ่สองใบคนละตัว สองใบคนละตัวเสมอ เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวละ ไม่ใช่ดูไม่ออกอ่ะดูไม่ออกจริงดูไม่ออกปาสองฮิตเหรอ ก็ควรจะปาสองฮิตอะไม่งั้นกะอ่า redem redemption ดีสุดถ้าไม่ได้ โอเคเหมือนจะได้ นี่น้องเขาถามใครวะถามหน่อยครับทำไมเขาไม่ทำลงมือถือถามใครอะ เขาทำแต่เขายังไม่เปิดโซนบ้านเราอะแต่เขาทำแล้ว เนาเนาเล่นปะเนาไม่ได้เล่นแพ้ไข่เคฟเอ้ยเวลคอร์ด อืมสเวนมันจะสามไหมเนี่ยเนโกะมันก็ได้อีกตัวหนึ่งอะที่ผมว่าเนโกะไปเลยแล้วกัน เนโกะมีตั้งสี่ตัวสเวนมีสองตัวเอง จัดการมัน TF double ไพ่ ถ้าใครเห็นสิ่งอะไรที่แปลกประหลาดไปนะครับผมยังไม่เจอ TF เพิ่มเลย อยู่ไหน ไอ้ที่นี่จะสามดาวแล้วเนโกะเนี่ย เอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นี่มึงไปไหนหมดวะปกติครับ ไม่ปกติมันเอาอะไรมาปกติกูไม่เห็นอะไรปกติทั้งนั้นนะถ้าพี่ไม่พูดผมก็ลืม มันไม่เจอเพิ่มเลยนี่สองไพ่แล้วระเบิดตูมฆ่าได้หนึ่งคน สองไพ่แบบนี้ก็ดีนะการันตี damage ใจดิ เนี่ยโดนหน้าโดนหลัง จัดการมันเจ้ามือ พิ้ว นี่ไงคีตึงๆโอ้ย เจ้ามือผมแตก นี่อุ้ยโอ้แค่เลือดเหลือร้อยหนึ่งมันไม่ปกติแต่มันปกติสำหรับน้ำอะครับ ไอ้เชี่ยด่านจะด่านสี่แล้วไอ้สัส และทามาเหมาหมดขอเหมาร้านเหมาร้าน โอ้ยมีตัวเดียว มีตัวเดียว ขอเหมาร้านหน่อยก็ไม่ได้
World is frayed and in need of mending.
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเคโอเคโอเค ขาดขาดกี่ตัวสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดขาดสองขาดสองแล้วดุบเลย เอ่อ นี้ แล้วก็วอลม็อกวะอันนี้ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอฟ แทนนี้ อีลาว อีลาวโอเคอีลาวขาดหนึ่งอุ้ยเชี่ยกูต้องขายใครวะเนี่ย เวลคอร์ดวะ ใส่เวลคอร์ดไปก่อน พี ที เอฟ อุ้ยอีลาวสาม นี่เดี๋ยวกูกูโรเวลอะไรนี่ อ๋อนี่ลูกลูกรัก number two นะครับ มาใหม่นะครับเนโกะลูกรัก number two แบบใหม่แบบสับ ลูกรัก number two นะครับ เรามีลูกรักหัวแดงนะอันนี้หัวม่วงนะครับ หัวสีอะไรเนี่ยน้ำเงินมาใหม่นะตัวนี้มาใหม่ นี่ไงหยิบบิววอเตอร์ได้ TF หยิบบิววอเตอร์ได้ TF ถ้าหยิบบิววอเตอร์เอ่อไม่คุ้มเพราะว่าอีลาวสามไปแล้ว แต่ว่าไปเล่นห้าได้ห้าก็ต้อง เอ่อ support ได้ จริงเงินก็ได้ปะ โง่สุดโง่สุดก็เงินนี่กัน
The world may fall in darkness, but Noxus will remain.
ตัวเดียวตัวเดียวเฮ้ยอันนี้มาใหม่แล้ว
The darkness of the void.
อุ้ยมาแล้วแต่ว่าไม่ทันขาย ขายใครวะ ขายทาริยาไปก่อน ไม่ไม่เอ๊ะเออขายทาริยาไปก่อน ก็ดุบไปเลยปะดุบไปเลยแล้วเพื่อซื้อทาริยาตัวหนึ่งโอเค สามดาวแล้วสามดาวแล้วเราต้องลงทุนกันนี้เพื่อ TF เลย ไม่ไม่ผมไม่ลงทุนขนาดนั้น สามดาวแล้วสามดาวแล้วสามดาวแล้ว นั่นก็เหลือแท้งเหลือแท้งแท้งต้องสามดาวด้วย ลูกรักหัวกิ้งก่าครับ อืมทีนี้เราสามารถขึ้นเลเวลเจ็ดได้นะครับแล้วเรา drop บิลวอเตอร์ไปก่อน ก็คือลงนี้นี้อ่ะ แล้วเดี๋ยวบิลวอเตอร์ค่อยไปเติมที่เลเวลแปดผมมองว่าไอ้นี่น่าจะสำคัญกว่าเอ่อ multicaster สี่ไม่รู้อะไรสำคัญกว่านะผมให้ multicaster สี่สำคัญกว่าเราจะปาไพ่ทั้งหมดทีละสามใบ ไป พิว ตูม แรงๆกันไปเลยสามใบ ไปอีกสามใบ พิว ตูม เชี่ยมาแล้วสามใบ เจ้ามือไพ่เยอะ ไอ้ซีซีเจ้ามือไพ่เยอะเจ้ามือไพ่เยอะเออเราเหลือวอร์ม็อกให้เนโกะที่เหลือก็หาของ carry อันดับสองขอวอร์ม็อกหน่อยจ้าบ โอเค นี้เรารออะไรแรดทาวเรารออะไรวะอ๋อเรารอเนโกะปะเนโกะสเวนแรดทาวเรารอเนโกะกับสเวนอืมน่าต้องโซน่าโซน่าขาดหนึ่งอย่างน้อยขอสี่ตัวปะก็คือไอ้นี่หนึ่งสองสาม แล้วก็ทาริทาริยาสี่ นอกนั้นสองดาวพอสเวนน่าจะยากแล้วนะสเวนจริงผมน่าจะต้องขายแล้วเราสามดาวเยอะขนาดนั้นไม่ได้หรือได้วะ ไปเลย สามใบ ตึมอุ้ยไอ้เชี่ยถ้าแม่งกองกันแม่งแตกเลยอะเพราะมัน damage เอ โอ อี อะ ข้างหน้ายืนกองกันอะคือหลักการเดียวกับ Teemo อ้าว เทียบกูหายไปไหนละ หลักการเดียวกับ Teemo เลยอะ ยืนกองกันแล้วหายเลยตะกี้หกพันเล่นคนเดียวอุ้มก็มือกงครับสุกไพ่ไปเยอะแบบนี้โดนแดกรอบวง ไอ้ติดแรดทาวไปยังไอ้คนดูผมจำไม่ได้วะมันติดแรดทาวไปยังวะเชฟบูบับเก่งจัดเออ เหรอผมยังไม่ค่อยเห็นเลยอะ ต้องถ้า cast แรกฆ่าได้อะเก่งยังไม่ติดถ้าไม่ติดก็ไปไปติดเว็บไก่อะไปซื้อเว็บไก่ต้องจริงๆแรดทาวเราควรจะจำนะครับว่าเราติดไปหรือยังถ้ายังไม่ติดเราต้องเก็บเงินส่วนหนึ่งไว้ roll ด้วยเอ้ยเก็บเงินส่วนหนึ่งไว้ซื้อด้วย ไปอีก ปาไพ่ ระเบิด โอ้กูโดนเจโฟตันสองรอบแล้วเนี่ยบอกมอกแสงเนี่ยสัตว์ฆ่าไม่ตายที เออ ระเบิด เคลี้ยงอีก ข้างหลังล้มหมดแล้ว เหลือฟิลล่าตัวเดียว ปาไพ่ใส่มัน ปาไพ่แล้วตามเข้าไปในมิติเออแตกไปแล้วเพราะถ้ายังไม่ติดแล้วคุณไม่มีเงินอ่ะคุณจะเสียดายมากเวลาติดแรดทาวอ่ามาแล้วแรดทาวเหมาเหมาร้านเหมาร้านเหมาร้าน เหมาร้าน หมาเฮียเมนแรดทาว ผมเมนแรดทาว สบายแล้วเนี่ยโกสาม ผมอยากได้ โซจินโซน่าว่ะโอเคได้ ที่เหลือก็น่าจะอะไรก็ได้นะ นี่สองดาวแล้ว แล้วก็เหลือขึ้นเวลนะขึ้นเวลลง เอ็ม เอฟ เติมบิววอเตอร์ให้แล้วก็เติมแซจิตให้ด้วยใครเป็นอะไร มันคืออะไรมัน shop ตอนติดแรดทาวมันจะติดติด trail ด้านข้างของคุณเท่าที่เป็นไปได้แต่ละ stage จะติดหนึ่งราว อันนี้เข้าเนี่ยเข้า stage ห้าแล้วก็ยังไม่ติดนะห้าหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวทาริยาน่าจะได้เองมั้งตัวเดียวขึ้นเวลเลย ชี้ในโกสามอ่ะตึงๆดิตึงๆดิครับ เริ่มลุ้นเลย เอาไก่ตีทั้งวันนะดิเอา ไก่ตีทั้งวันนะดิคนดูไก่มันแงะในโกะไม่ได้อะดิเราหัวติดไฟจังหวะนี้ภาพยังเปลี่ยนนี่เก่งกว่าเดิมอีกอะพอได้ ในโกสามอะ และเท้าที่ติดไวจังอะ ไป ไอ้เหี้ยเหมาแผงกูเหมาทั้งตลาด เหมาทั้งตลาดจับ ผมเหมาทั้งตลาดเลยจับตลาดมาให้ห้าตัวมีแค่เชนที่ไม่ซื้อ และทาวนั้นมันช่างสนุกจริงๆที่และทาวคือรีโลเชื่อผมเชื่อผม และทาวต้องเล่นรีโลเก่งมากมันช่วยคุณเติมเติมดาวได้ง่ายมาก สามไพ่ระเบิดทาเต้ตาย ได้มานาคืนน้อยจัง ไปอีก ไปอีก เทียบ มานามขึ้นช้ามากเลยว่ะ เดี๋ยวผมเอาเทียบไปยืน ข้างหน้าโซน่าดีกว่า สามไพ่ บึ้ม จะติดนาซัดเลย บึ้ม นี่เก่งเลยเฮียบูบับอะ ผมยังไม่เห็นศักยภาพในการได้มานาคืนของเทียบเลย
The world
ไอ้สัส
filled in darkness.
ยิงงี้ดีกว่าแนททาวของดีนามะสามดาวสามบาทเวลหกได้ของดีของดี ไม่ผมจะขึ้นไปเนี่ยสี่สิบแปดบาทรอขึ้นเวล ตัวหน้าดีดมาให้ TF หน่อย เออแรงสปีดมาตีเร็วละ เนโกะ ดึงไว้เนโกะดึงไว้ เฮ้ยข้างหน้ากูหายไปไหนหมด อือ อือ โอ้ย อันนี้ตี้อะไรอ่ะผมละลายไวจัดแวนคิวหก ไอสัตว์ไม่มีบัมเบอร์เวสมันแวนคิวหกใส่เรา อืมตีฟนะตีฟได้นะตีฟทาริยา ผมต้องเติมอีกไปแล้วโซจินก็ไปแล้วถ้างั้นอันนี้ทาริยา มาทาริยามานาน้อยอยู่หกสิบอันนี้ซีซีอันนี้ได้แท็กสปีด สี่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามขึ้นเวลอ่ะไม่ผมไม่เห็นความเก่งของอันนี้เลยวะ แต่ speed ไม่ค่อยช่วยนะกับ TF อะก็นิดนึงแหละแต่ position มัน bad เกินนะตรงเนี้ย สุดท้ายไง carry ก็ต้อง ยืนริมอยู่ดีเอ้ยอ๋ออันนี้ติดแรดทาวไปแล้วนี่หว่า ต้องต้องไปหวังด่านหกอะเราติดแรดทาวไปแล้วรอบนี้ ด่านห้า ยื้อหน่อยเนโก เนโกตายไปแล้ว ผมตายไปแล้ว เหมือนเก่งเลยเฮีย คุย สี่สิบสี่สี่สิบสี่ผมตายยังเนี่ยสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สี่เอ็ดมันตายยังเนี่ยรอบหน้าเนี่ยกูกลัวตายมากเลยน่าจะยังปะ อืมอาจจะต้องเปลี่ยนบูบัฟเป็นใจแอนแทน เอ้ยเปลี่ยนกันเบสเป็นใจแอนแทนถ้าเกิดจะแรงสุด แม่ปกติตัวรีโลมันก็มีอยู่แค่สองบิวนั่นแหละบูจูใจกับบูจู บูจูบูจูอะไรนะ บูจูใจกับบูจูกันกันเบสมันก็มีแค่สองบิวนั่นแหละนี้ชนะนะในโกเราสาม top four top four แบบซิงฮอกซิงแงกเหลืออะไรบ้างเหลือ ชูรีสี่ ชูรีสี่ไก่ แวนคิวหก แล้วก็เดมา เดมาชูริที่เป็นกาลิโอสามที่เหลือสู้ใครได้บ้างเดี๋ยว คำถามคือที่เหลือกูสู้ใครได้บ้าง อันนี้นี่มันปลาสองไพ่ครับนี่ไง อันนี้เห็นชัดเลยตอนเหลือมังกรตัวเดียวอะ ไม่ใช่สองไพ่ดิสามใบนี่ไงทุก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  แบบตัวเดียวแม่งแม่งยัดเข้าไปหมดเลยที่เห็นชัดมากครับว่า เควียงไปสามใบ ก็โชจินตัวนี้อีกปะคือผมอยากหรือผมต้องเอา Ionic Spark วะผมไม่มีเจาะเวทเลยอะ อาจจะต้อง Ionic
The world may fall to darkness, but Noxus.
สวยครับ สวยครับเหมาครับผมเหมา จังหวะนี้ผมเหมาหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าสามดาวห้าตัว สามดาวเยอะกว่าคอม Teemo อีกนะ เอาเขานึกว่าผมจะย้าย TF ไปริมนู้นเหรอ กูไม่ได้ย้ายเลย เขาเซฟเฟอร์ใส่ไอ้นี่นะเวลคอร์ดอะไม่ได้ย้ายดิโทษทีไม่ได้ดูว่ามึงมีเซฟเฟอร์ กูไม่เห็นด้วยว่ามึงมีเซฟเฟอร์ตายไป การ play around Zephyr นะครับ ก็คือไม่รู้ว่าเขามี Zephyr ก็คือไม่รู้ไม่ไม่รู้ว่าเขามี Zephyr นะครับ เรา play around Zephyr ละ อันนี้มีปะไม่มี อันนี้ โอเคไม่มี ผมนึกว่าเขาผมผมค่อนข้างมั่นใจนะเขานึกว่าผมนึกว่าเขาจะย้าย แล้วเอ้เราจะย้ายไปฝั่งนี้ฝั่งตรงข้าม ซึ่งไม่ย้าย <laughs> ฝั่งนั้นคิดเยอะ ปกติมันชอบย้าย carry เองไงแบบวินาทีสุดท้ายแบบโป๊ะโป๊ะวินาทีสุดท้ายอะไรเงี้ย เฮ้ย สายชาสาม โอ้โหพี่ชาย การเดินทางพ่อหนุ่มไพ่คนนี้ผมจบลงแต่เพียงเท่านี้เหรอ พ่อหนุ่มไพ่ พ่อหนุ่มไพ่ เอ้ย พ่อหนุ่มไพ่ การเดินทางเราจบเพียงเท่านี้ อันนี้ร่างปลอมเรา ผมผมขอไปสู้เดอร์มาเซียเจ็ดรอบนึงเอถือว่าถือว่าได้ได้ reroll reroll หมอนี่นะ เอ็ม เอฟ มันมารัวๆเลยวะ ผมเอา TF ยิงคนเดียวอ่ะ จะได้ไม่โดน Cataclysm ไม่แต่มันเราจะโดนฟิวล่าล้วงมันนะไม่โดนฟิวล่าตีไม่โผล่ เว้ยแต่มันเจอร่างปลอมมาเด้ ในกลุ่มตายไปแล้วในกลุ่มตายไปแล้ว ไอ้ที่นี่เลือดไม่ล้นเลยสัตว์ไอ้ที่เนี่ย โอ้ย เลือดมันไม่ขยับเลย ก็น่าจะได้เท่านี้ปะไม่ ไม่เก่งมากนะครับอืมไม่เก่งมากสำหรับ T TF Reroll เก่งแต่ว่าไม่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 หวาวซ่าเท่าแบบไม่ไม่ติ๊งตองแล้วกันอะ ไม่ติ๊งตองเท่า Teemo สี่ดาวเออก็คือก็คือเก่งในในอยู่ในจุดที่แบบยังจะต้องยังจะต้องมี position มาเกี่ยวข้องยังจะต้องมีมีเงื่อนไขมาเกี่ยวข้องไม่ได้แบบ Teemo แบบได้สี่ดาวแล้วก็นั่งหลับอะไรเงี้ยแบบเออยังยังมีอย่างอื่นมามาให้เล่นอะก็โอเคไม่ผมมองว่าไม่แย่ไม่แย่เท่าไหร่ไม่แย่เท่าไหร่ไม่แย่เท่าไหร่เออเก่งในแบบที่ไม่เลื้อนอ่ะเออประมาณนั้นนะไม่ได้แบบกูได้เพื่อกูชนะแหละอะไรเงี้ยไม่ไม่ขนาดนั้นแต่จริงๆผมอยากลองสู้ซาย่าไม่ไม่สามนะว่าไหวไหมรอบนึงอะไรเงี้ยแล้วปล่อยแล้วแล้วค่อยค่อยปล่อยให้เขาสามไปถ้าเปลี่ยนบูบัฟเป็นใจแอนดีกว่าไหมเออยังไงก็ต้องมีอะไรที่เร่ง mana ถ้าถ้าจะเปลี่ยนบิวนี้ใช่ไหมถ้าจะเปลี่ยนบิวนี้ต้องเอากันเบดออกเอากันเบดออกเอาใจแอนใส่เข้าไปแล้วก็เอาบูบัฟออกใส่โชจินเข้าไป late late game บูบัฟกากมากเลยอะของ TF อะไอช่วงช่วงที่เรา TF สามดาวไวๆอะบูบัฟเก่งมากเลยนะเพราะว่าข้างหน้าเขาบางใช่ไหมแบบมันมันเคลี้ยงสามใบอะเออเคลี้ยงสามใบแล้ว มันมีโอกาสโดนที่ตัวตัวที่ไม่ใส่ของ ตัวพอตัวที่ไม่ใส่ของมันพอกระเบิดตู้มตาย blue buff ก็ส่งผลอะไรเงี้ยเออมันเก่งช่วงนั้นมาก แต่พอ late late ตุ๊บกากมาก blue buff อะฆ่าใครไม่ตายเลย พอฆ่าใครไม่ตายศักยภาพ blue buff ก็ทำได้แค่ลด max mana เออไม่สามารถ regen mana เพื่อ loop loop เคลี้ยง loop เคลี้ยง loop เคลี้ยงได้ มันจะไม่เห็นภาพแบบอ่าถ้าคุณยังจำ Teemo สี่ดาวได้ มันจะเป็นภาพแบบอ้วกอ้วกเห็ดรัวๆอ้วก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 รัวๆเออแบบมันอ้วกรัวๆไอ้ TF TF ทำภาพนั้นไม่ได้ เก่งในแบบที่สองบาทควรจะเก่งอ่าดีไซน์ซี่ด้วยครับ